สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอ สื่อการสอนในรายวิชาดนตรีศิลปะของเรียนชั้นป สาม นะครับ ก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ คลิปนี้พบกับครูปอนนาย panupong Thongsangat นะครับ ในเนื้อหาวิชาศิลปะนะครับ ในหน่วยที่หนึ่ง งานศิลปะพื้นฐานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาเรียนศิลปะกัน เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะครับ เรื่องรูปร่างและรูปทรงนะครับ รูปร่างและรูปทรงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น สิ่งของ นะครับที่เกิดจากธรรมชาติ และก็ เป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ มีส่วนประกอบ เยอะแยะมากมาย อย่างเช่น สีเส้นรูปร่าง รูปทรงพื้นผิวอะไรพวกนี้นะครับ นักเรียนสามารถสังเกตสิ่งสิ่งพวกนี้รอบๆตัวเราได้นะครับ โดยเฉพาะรูปร่างรูปทรงที่เรากำลังจะนะครับ รูปร่างรูปทรง รูปภาพทั้งซ้ายและขวามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับ ส่วนของรูปร่างนะครับจะเป็นรูปร่างที่มีแบบสองมิตินะครับ มีแค่ความกว้างความยาว ไม่มีความหนานะครับ ถ้าดูเป็นรูปสามเหลี่ยมก็มีแค่ขีดสามเหลี่ยมแค่นี้ ไม่มีเห็นอีกด้านหนึ่งหรือเป็นการนูนไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นรูปทรงนะครับ จะมีรูปแบบสามมิตินะครับ มีความกว้างความยาว ความลึกหรือความหนานะครับ ถ้านักเรียนดูความ การเปรียบเทียบนะครับ ความแตกต่างระหว่างสามเหลี่ยมรูปร่างกับสามเหลี่ยมรูปรูปทรงนะครับ จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน รูปทรงจะมีมิติมากขึ้นนะครับ อันนี้นักเรียนน่าจะแยกกันออกนะครับ ตัวอย่างของรูปร่างจากสิ่งที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ก็ยกตัวอย่างดอกทานตะวัน ซึ่งเอารูปร่างทรงกลมมาเขียนไว้ตรงประมาณเกสรของดอกทานตะวันนะครับ นี่คือร่างเฉยๆนะครับ ร่างให้เหมือนนะครับ หรือจะวาดรูปตู้ไปรษณีย์โดยการใช้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ร่างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นทรงอ่าเป็นรูปร่างผืนผ้า ที่เหมือนตู้ไปรษณีย์นะครับ หรือนำรูปร่างสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมนะครับ มา รวมกันประกอบรวมกันนะครับไว้เป็นสองจุดหมายนะครับ หรือจะเอาแค่ รูปร่างสามเหลี่ยมนะครับ มา ใส่ประกอบนะครับ ให้เหมือนกับสตรอเบอรี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่คือการวาดรูปร่างแบบง่ายๆนะ แต่ถ้าเป็นรูปทรงอ่ะอันนี้รูปทรงที่เกิดจากมนุษย์นะครับ ก็กระป๋อง น้ำกระป๋องอารมณ์นะครับก็เป็นทรงกระบอก นะครับ ถ้าเป็นกล่องกระดาษทิชชู่สามเหลี่ยมก็มีสามเหลี่ยมที่เป็นมิติมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือเอ่อเรื่องของ รูปทรงนะครับ หรือจะธรรมชาติก็ขอนไม้นะครับ หรืออีกอันนึงเป็นไข่ก็ รูปทรง วงรีนะครับอาจจะดูเป็นมิติมากขึ้นนะ รูปภาพอิสระคือรูปภาพที่เกิด จากความต้องการของคนที่คิดสร้างสรรค์ขึ้นมาแต่ ให้ความรู้สึกที่เป็นเสรีอิสระไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนนะครับยกตัวอย่างเช่น หยดน้ำก้อนเมฆก้อนหินควันอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นรูปร่างที่อิสระไม่ซ้ำ กันตลอดเวลานะครับ หรืออาจจะเป็นรูปร่างเกี่ยวกับใบไม้นะครับหรือคนอะไรเงี้ยครับนะ ก็เป็นรูปร่างอิสระ ดังนั้นใบงานนะครับ ให้นักเรียนนำเอารูปทรงนะครับรูปทรงนะครับวงเอ่อวงทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมที่เป็นมิติสามมิตินะครับเอามาผสมรวมกันให้เกิดเป็นผลงานนะครับหรืออย่างเช่นใครอยากวาดรูปบ้านก็ต้องมีมิติหน่อยนะครับเป็นสามเหลี่ยมที่มีมิติ มาทำเป็นบ้านได้หรือเอาวงกลมสี่เหลี่ยมทรงกระบอกที่เป็นสามมิตินะครับ เอามาผสมปนกันให้เป็นหุ่นยนต์แบบนี้ก็ได้นะครับหรือวาดรูปช้างไม่มีงาไม่มีขนไม่มีลูกตาอะไรนะครับ เอาเป็นแค่รูปทรงก็พอนะครับเอารูปทรงนะครับต้องเป็นมิติด้วยนะครับหรือจะเป็นแบบนี้ต้นไม้นะครับที่เอาสามเหลี่ยมมาต่อกันนะครับ ก็ ให้นักเรียนวาดรูปภาพใดก็ได้นะครับง่ายๆนะครับแล้วก็ระบายสีด้วยนะ ส่วนใบงานอีกใบงานหนึ่งให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ใบงานนี้เดี๋ยวเราจะ ทำไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะหยิบใบงานมาเลยนะครับพร้อมนะครับเริ่มจากหัวข้อ สิ่งนี้มีชื่อว่า กาต้มน้ำนักเรียนเขียนได้เลยกาต้มน้ำนะครับให้เราช่วยกันวิเคราะห์นะครับ กาต้มน้ำนะครับมีรูปร่างอิสระอ้าวอิสระยังไง ดูนะครับรูปร่างมันเหมือนรูปร่างวงกลมไหมก็ไม่คล้ายเหมือนสามเหลี่ยมไหมก็ไม่ใช่ท่านั้นเป็นรูปร่างที่อิสระนะครับมีการเว้า นะครับที่ไม่เหมือนรูปร่างที่เขากำหนดมาให้นะครับส่วนรูปทรง ก็เช่นเดียวกันเป็นรูปทรงอิสระท่านั้นเขียนได้เลยครับว่าสิ่งนี้คือกาต้นกาต้มน้ำมีรูปร่างอิสระรูปทรงอิสระนะครับลอกตามนี้ได้เลยนะครับ ในข้อที่สอง ตู้เย็นนะครับตู้เย็นก็เขียนไปเลยว่าสิ่งนี้คือตู้เย็น มีรูปร่างแบบไหน สามเหลี่ยมวงกลมอะไร เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมครับใช่ถูกต้องเขียนไปเลยนะครับส่วนรูปทรงเป็นรูปทรงอะไรดี รูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเราดูอย่างตัวอย่างในต้นคลิปก็จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมด้วยนะครับก็เขียนลงไปได้เลยนะครับ อ่าสิ่งนี้เราเรียกว่าหม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวมีรูปร่าง รูปร่างเป็นแบบไหน อ่าในนี้เขียนว่าสี่เหลี่ยมนะครับก็เขียนตามครูเลยสี่เหลี่ยมนะครับ มีรูปทรงเป็นทรงกระบอกเพราะข้างในอ่าด้านบนด้านบนมีความเป็นมิติในการอ่า เปรียบเทียบเหมือนฝาครับมีมิติหน่อยข้างล่างก็มีมิตินะครับฉะนั้นมีรูปทรงที่เป็นรูปทรง กระบอกนะครับ อันต่อไปนะครับ ถ้วยกาแฟนะครับ มีรูปภาพอิสระเพราะว่ามีหูจับด้วยมีอะไรด้วยนะครับรูปร่างนะครับ ส่วนรูปทรงก็อิสระเหมือนกันนะครับ ลอกตามได้เลยนะครับ ครับผมทั้งหมดนี้นะครับนักเรียนก็น่าจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับก็ฝากนักเรียนตรวจเช็คใบงานให้เรียบร้อยด้วยนะครับก็เนื้อหาก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย